โอ้ที่ยืมปากกาหน่อยดิ
อืม
อุ้ย อุ้ย ทีโทษที ฉันทำปากกานายไส้หักนะ
ไม่เป็นไรของราคาไม่ถึงสิบบาทเอง ข้างนอกฝนตกอ่ะขอยืมเสื้อกันฝนหน่อยดิ
อ๋อได้สิ นี่ไง
อ๋อ
สิ
อ๋อโอเคขอบใจ คิวคิวข้างนอกลมแรงมากเลยอ่ะเสื้อกันฝนในลอยหายไปเลยฉันคว้ามาได้เหลือแค่นี้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ไม่กี่บาทเอง
ขอโทษนะ
อ๋อ ที่พอดีไรเดอร์มาส่งของแดดข้างนอกมันแรงมากเลยขอยืมเสื้อคลุมหน่อยสิ
อ๋อได้สิ
โอเคขอบใจมาก เออที่พอดีฉันไปข้างนอกมาเสื้อนายไปเกี่ยวกับต้นไม้ เหลือแค่นี้ นี่ คืนนายแล้วกัน
ไม่เป็นไรของแค่ร้อยกว่าบาทเอง เพื่อนร่วมงานด้วยกันนี่นะ
ขอโทษขอโทษทีนะขอโทษมากๆเลย
อืม เออใช่คิวเออพอดีโทรศัพท์ฉันแบตหมดน่ะขอยืมโทรศัพท์หน่อยหน่อยได้ไหมฉันอยากเล่น อาร์ โอ วี น่ะ
ฮะเล่น อาร์ วี เหมือนกันเหรอ
อ่า
อ๋อฉันก็เล่นเหมือนกันอันเนี้ย เอาไอดีฉันไปเล่นได้เลย
เออ
ว่างๆมาเล่นด้วยกันนะ
อ่าขอบใจ คิวเอ่อฉัน เผลอทำโทรศัพท์ของนายตกเออแต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ตกแรงนะ
เออไม่เป็นไรหรอกราคาไม่กี่หมื่นบาทเอง
แถมเมื่อกี้ฉันลงแรงไปสามตาดาวรถควบเลยมีแต่คน เอ เอฟ เค นะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออที่
หึ
คอมฉันมันพังอ่ะ ยืมคอมหน่อยสิ
ได้สิได้สิ เอาเลย ขึ้นลงมากันนี่นะ เอาไปใช้ตามสบายเลยนะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยที่ เมื่อกี้ฉันใช้โน้ตบุ๊กนายแล้วน้ำมันหกใส่อ่ะไฟฟ้ามันลัดวงจรหมดเลย อ่ะขอโทษทีนะ
ไม่เป็นไร ของแค่ไม่กี่หมื่นเองคุยกันเองนี่นะ
เออ ขอโทษที
เออเออใช่คิวเออ ฉันต้องไปพบลูกค้าเออขอยืมรถหน่อยได้ไหม
อ๋อ ได้สิ อ่าอ่า
โอเค คิวพอดีฉันไปขับรถชนมาเหลือแค่ไอ้กลมๆเนี่ย เออไม่ไม่โกรธกันนะ
เออ ไม่เป็นไร
ขอโทษนะขอโทษจริง
อืมราคาไม่กี่แสนเอง
ๆขอโทษนะ
อืม อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนร่วมงานกันนี่นา เออที พอดีที่บ้านฉันน่ะน้ำรั่ว ขอยืมบ้านนายสักสองสามวันได้ไหม
ได้สิ เพื่อนร่วมงานกันนี่นะ อ่ะเอาไปสิอยู่ตามสบายเลยนะ
อืม
เพื่อนร่วมงานกันนี่นะ
<laughs> ขอบใจมาก
ไม่ต้องเกรงใจนะ
เฮ้ยที ทีโอ้ โทษทีนะที่บ้านนายอ่ะฉันไปเผลอทำไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรนะดิห้องห้องอะไรไม่เหลือเลยแต่อย่างน้อยนะฉันก็มีรูปเป็นที่ระลึกให้นาย นี่ไง นี่นี่
ไม่เป็นไร ของแค่ไม่กี่ล้านไม่เป็นไรเลย ขอแค่คนไม่เป็นไรก็พอ
โอเคขอโทษทีนะขอโทษทีขอโทษที
เพื่อนร่วมงานกันนี่นะ
<laughs> ขอโทษทีโอ้
เออคิวว่าแต่ ฉันขอยืมแม่นายหน่อยได้ไหม
ฮะแม่ฉันเหรอ
ไม่อย่าเข้าใจผิดพอดีว่าแม่นายเป็นคนที่เชี่ยวชาญในการ เอาคนสองคนมารู้จักกันไม่ใช่เหรอพอดีเมื่อสองวันก่อนฉันอกหักมานะ
อืมได้สิ
คิวฉันเอาแม่ของนายมาคืนให้แล้วขอบใจนะ
ลูก
โอ้แม่ แม่เป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไรเลย รู้สึกดีซะด้วยซ้ำ
ฮ่าเออทีไอ้ผู้หญิงที่แม่ฉันแนะนำให้เป็นไงบ้าง
หาได้แล้ว
โอ้มันต้องรักษาเขาให้ดีนะทนุถนอมเขาด้วย
แน่นอน แน่นอนวางใจเถอะ
เออแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใคร
โอ้ยเจ้าลูกโง่ก็ฉันนี่แหละแนะนำตัวเองให้กับเขา เรียกพ่อสิลูก
พ่อ
ว่าไง เคียวเคียวเคียวอันยังเอาปากกาอยู่ไหมนายจะเอาปากกาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ไม่เอาแล้วเอาไปไม่เอา
นี่เขาเป็นอะไรเนี่ย